ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ครู่ต่อมาแสงสว่างที่เป็นอำนาจป้องกันที่รุนแรงพลันมาลายหายไปเฉินเซี่ยงผสานเหรียญตราปั่นป่วนแรกเริ่มได้สำเร็จแล้วในตอนนี้เขตแดนอเวจีกลายเป็นสงบนิ่งไร้การเคลื่อนไหวใดๆราวกับว่ากำลังลุ้นว่าจะมีสิ่งใดปรากฏขึ้นหรือไม่ ทั้งหมดล้วนเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นเร่าๆอย่างระทึก อึดใจเดียวนั้นเองจักรพรรดิปีศาจนรกก็หัวเราะขึ้นเป็นคนแรกฮ่าฮ่าฮ่า ทางด้านของเฉินเซี่ยงเตรียมเพรียมอย่างที่สุดเนื่องจากในตอนนี้มีเขาได้ผสานเหรียญตราปั่นป่วนแรกเริ่มที่ทำให้ปรากฏแผนที่ของวังปีศาจเก้าสวรรค์เขาสู่จิตใต้สำนึกที่รับรู้ได้ในเส้นทางต่างๆอีกยังปรากฏด้วยเขาโครงรูปแบบจิตวิญญาณที่อัดแน่นซับซ้อนบางอย่าง ปรากฏแล้ว เฉินเซี่ยงเค้นเสียงขึ้นระหว่างที่จักรพรรดิปีศาจจนรกยังคงหัวเราะอย่างสบายใจ ส่วนพวกมันคนอื่นๆตระหนักได้แล้วพร้อมกับมีอาการใจหล่นวูบไปตามๆกันเขตแดนอเวจีของจักรพรรดิปีศาจนรกที่ปกคลุมไปทั่วท้องนภาผืนนั้นพลันปรากฏรอยแตกร้าวทันทีนั้นเองหมอกควันสีดำสนิทก่อตัวหนาเป็นรูปร่างของปราสาทขนาดใหญ่ วังปีศาจเก้าสวรรค์มีลักษณะเป็นพื้นที่ของเมืองปราสาทขนาดมโหฬารสีดำหม่นปากซุ้มประตูทางเข้ามีมังกรปีศาจสองหัวเก้าเมาเก้าถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนสีทองที่ลำตัวของมันถูกตรึงไว้ในช่องผนังที่มีขนาดพอดีตัวทว่ายังสามารถยื่นคอทั้งสองของมันออกมาได้ พระราชวังแห่งนี้ช่างกว้างใหญ่และเมื่อสายฟ้าฟาดผ่าลงมาเหนือพระราชวังมังกรปีศาจทั้งเก้าก็พลันคำรามขึ้นต่อเนื่องจนผืนแผ่นดินสั่นสะเทือน วังปีศาจเก้าสวรรค์ในตำนานปรากฏขึ้นแล้วทุกสายตาล้วนจ้องมองด้วยอาการตกตะลึงตัวแข็งทั้งสิ้นเทพสวรรค์บางคนต้องการที่จะหนีไปจากตรงนั้นทว่าร่างกายของมันไม่สามารถควบคุมได้อย่างใจนึกราวกับว่ามันถูกสะกดไว้บางคนอยากจะร้องตะโกนขึ้นทว่ากลับไม่สามารถทำได้ประดุจว่าเสียงของตนนั้นหายไปจนกลายเป็นใบ้ พระราชวังปีศาจสีดำเผยอำนาจพลังอันแปลกประหลาดอันน่าสะพรึงกลัวพร้อมกับที่แสงสีดำค่อนทอประกายออกมาจากวังปีศาจนั้นเป็นระยะระยะ มังกรปีศาจสองหัวขู่คำรามพร้อมกับที่พยายามดิ้นรนให้หลุดจากพันธนาการดูเหมือนว่ามันถูกจองจำอย่างทรมานเช่นนี้มาหลายหมื่นปี วังปีศาจเก้าสวรรค์ประทับลงบนพื้นโลกในพริบตาเครื่องหมายมังกรทางประตูทางเข้าด้านหน้าเรืองแสงพร้อมกับที่บานประตูขนาดใหญ่ยักย้ายถูกเปิดออกมาเสียงบางอย่างดังระงมคล้ายเสียงของจิตที่มีความอาฆาตพยาบาทเล็ดลอดออกมาอย่างน่าขนลุกขนพอง โลกบริเวณนั้นพลันสลัวลงในทันใดเมื่อประตูแห่งวังปีศาจเก้าสวรรค์แย้มออกที่อีกฟากฝั่งของประตูได้พ่นหมอกสีแดงเลือดดุจดั่งว่าด้านในจะมีปีศาจร้ายกำลังร้องเต้นกระหายการฆ่าฟันอย่างแท้จริงเพียงแต่มีบางอย่างขวางกั้นมันไว้ ประตูหน้าพระราชวังเปิดอ้าออกอย่างสมบูรณ์ทางเข้าพระราชวังปีศาจแห่งนี้มีขนาดกว้างใหญ่มากต่อให้แบกภูเขาทั้งลูกเข้าไปด้วยก็ยังผ่านประตูนั้นได้สบาย ลมเย็นพัดผ่านจากประตูบานนั้นทันทีกลิ่นเหม็นเน่าอันชวนสะอิดสะเอียนที่มาพร้อมกับกลิ่นอายจากยุคโบราณพัดกวาดไปทั่วพื้นที่โดยรอบของเหลวสีดำดั่งเมือกโคลนหลั่งไหลออกมาอย่างน่าสะอิดสะเอียน จากนั้นก็พบว่ามีอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวยุบยับจากใต้พื้นผิวเมือกสีดำไม่นานจากนั้นก็ได้ปรากฏโครงกระดูกกรงเล็บยาวสีดำปรากฏโผล่พ้น ที่ด้านปากประตูหน้ายังคงส่งเสียงการเคลื่อนไหวของกรงเล็บและโครงกระดูกเป็นระยะระยะ ทันใดนั้นหลายคนก็ทราบชัดแล้วว่าตำแหน่งของเมือกเหลวนั้นมีการหดตัวกลับแหวกออกปรากฏเป็นเส้นทางหลัก ระหว่างนั้นเองโครงกระดูกสีดำก็คลานออกจากเมือกเหลวเคลื่อนตัวไปยังประตูหน้ากะเกณฑ์ด้วยสายตาจำนวนพวกมันมีนับพัน เฉินเซี่ยงกลืนน้ำลายอึกใหญ่อย่างยากลำบากพร้อมกับที่รู้สึกหวาดกลัวในภาพที่เห็นอยู่ เทพแห่งความมั่งคั่งผู้นำวิหารเทพสงครามและเทพเพลิงพระเจ้าทั้งนึกสบสาปแช่งในใจไปยังจักรพรรดิปีศาจนรกว่าไอ้สารเลว เนื่องจากมันหลอกลวงพวกตนให้เชื่อว่าเฉินเซี่ยงไม่สามารถอัญเชิญวังปีศาจเก้าสวรรค์มาได้ แต่ตอนนี้พวกมันทั้งสามได้เห็นชัดแล้วว่าวังปีศาจเก้าสวรรค์ตั้งอยู่เบื้องหน้านี้แล้ว ทางด้านจักรพรรดิปีศาจนรกที่ก่อนหน้าหัวเราะร่าอยู่ก็ตะลึงจนนึกสบสาปแช่งไปยังมหามารเทพว่าไอ้สารเลวไม่ต่างกันเนื่องจากมันเองก็ทราบและเข้าใจผิดเพราะมหามารเทพ จนกล้าท้าทายให้เฉินเซี่ยงผสานเหรียญตราปั่นป่วนแรกเริ่มเพื่ออัญเชิญวังปีศาจเก้าสวรรค์ออกมามันไม่ทราบเลยว่ามีอะไรอยู่ด้านในแต่แน่นอนว่ามันไม่ต้องการที่จะเข้าไปตายในนั้น วังปีศาจเก้าสวรรค์ปรากฏขึ้นทุกคนในที่เกิดเหตุยังไม่สามารถขยับร่างได้จนกระทั่งตอนนี้โครงกระดูกสีดำตั้งขบวนขึ้นเรียบร้อยพร้อมกับที่ขาของทุกๆคนขยับก้าวเดินเองอย่างควบคุมไม่ได้และมันเป็นการก้าวเดินตรงไปยังทางเข้าวัง ขณะนี้ทุกคนสามารถเคลื่อนไหวได้แล้วทว่าไม่สามารถบังคับตัวให้หยุดเดินไปยังประตูหน้าได้และด้วยเหตุอันใดก็ไม่มีใครทราบได้ว่าทำไมขาของพวกเขาล้วนก้าวเดินไปเองเช่นนั้น เฉินเซี่ยงเดินอยู่หน้าสุดก็มองสังเกตไปทั้งสองฝั่งทางที่มีโครงกระดูกสีดำยืนเรียงแถวแน่นขนาดก็นึกหวาดกลัวตามคำบอกเล่านั้นวังปีศาจเก้าเสามีสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอย่างที่สุดและทราบดีว่าเขาจะต้องเข้าสู่ด้านใน จักรพรรดิปีศาจนรก นี่มันความผิดของเจ้า เจ้าพูดอย่างชัดเจนแล้วไม่ใช่หรือว่าเฉินเซี่ยงจะไม่สามารถอัญเชิญวังปีศาจเก้าสวรรค์ได้ เทพแห่งความมั่งคั่งกล่าวโวยวายเสียงลั่นมันกลัวที่จะต้องสิ้นชีพในที่แห่งนี้ เจ้ามันเพียงหุ่นเชิดจากจิตวิญญาณที่ตายไปแล้วยังจะกลัวสิ่งใดอีก จักรพรรดิปีศาจนรกด่าทอคืนอย่างดูถูกซึ่งมันคิดว่าอีกฝ่ายเป็นเพียงหุ่นเชิดที่ไม่มีความนึกคิด สารเลว เทพแห่งความมั่งคั่งก่นด่ากลับแม้ว่ามันเป็นหุ่นเชิดแต่แท้จริงแล้วมันมีจิตวิญญาณที่อย่างไรเสียก็มีสติสัมปชัญญะและความนึกคิดเป็นของตนเอง ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยหากว่ามันจะรักชีวิตนี้ของมัน อย่ามัวมาทะเลาะกัน เทพเม็ดยาไปชานลั่นเสียงด้วยโทสะพร้อมกับที่ตอนนี้มันหัวเสียอย่างที่สุดเพราะหากว่าจักรพรรดิปีศาจนรกไม่ใช้อำนาจพลังปราณปีศาจยับยั้งมันไว้เสียตอนนั้นมันจะต้องสังหารเฉินเซี่ยงได้แล้วและแน่นอนว่าจะไม่พบเจอสถานการณ์เช่นนี้ มังกรน้ำแข็งเดินตามที่เดินตามหลังสุดต้องการจะเดินแซงพวกมันไปหาเฉินเซี่ยงทว่าก็ไม่สามารถทำได้อย่างใจคิดเพราะในทุกๆย่างก้าวล้วนถูกอำนาจพลังอันแปลกประหลาดควบคุมไว้ ข้าจะต้องการให้มังกรน้ำแข็งออกจากที่นี่ เฉินเซี่ยงตั้งจิตกล่าวไปขึ้นภายใต้จิตสำนึกที่แรงกล้าของตนเพราะการที่เขาคือผู้อัญเชิญวังปีศาจเก้าสวรรค์แห่งนี้ จึงคิดว่าน่าจะสามารถสื่อสารกับอำนาจพลังที่หรือใครบางคนที่ควบคุมวังปีศาจเก้าสวรรค์นี้ได้ ทันทีนั้นมังกรน้ำแข็งเรืองแสงและลอยตัวสูงขึ้น เกิดอะไรขึ้น มังกรน้ำแข็งอุทานอย่างมึนงงทางด้านของจักรพรรดิปีศาจนรกก็ตกตะลึงไม่น้อยที่เห็นว่ามังกรน้ำแข็งลอยตัวสูงขึ้น ท่านอาวุโสมังกรน้ำแข็งท่านจะต้องออกจากแดนมหาเทพต้องห้ามและรีบไปเตือนพวกผู้นำวิหารเทพสยบปีศาจให้อยู่ห่างที่นี่เอาไว้อย่าได้เข้ามาใกล้ที่นี่เด็ดขาด เฉินเซี่ยงกล่าวตะโกนไปยังมังกรน้ำแข็ง มังกรน้ำแข็งเข้าใจได้ทันทีว่าแท้จริงแล้วเฉินเซี่ยงสามารถทำให้เขาหลุดพ้นออกจากวังปีศาจเก้าสวรรค์ได้ทันทีนั้นอำนาจพลังบางอย่างก็พาร่างของเขาหายลับไปจากที่นั่น เฉินเซี่ยงสามารถควบคุมกำหนดผู้ที่จะเข้าวังปีศาจเก้าสวรรค์ได้เรื่องนี้เมื่อทราบก็ทำให้ฝ่ายจักรพรรดิปีศาจนรกโกรธแทบเป็นฟืนเป็นไฟ เฉินเซี่ยงหัวเราะเยาะขึ้นทันทีข้าสามารถทำให้เขาออกจากที่นี่ไปได้ตามต้องการแต่ทำไมข้าจะต้องทำเช่นนั้นกับพวกเจ้าด้วยล่ะ ข้าจะบอกไว้เลยว่าข้าตั้งใจจะพาพวกเจ้าเข้าไปตายข้างในกับข้าฮ่าฮ่า จักรพรรดิปีศาจนรกกัดฟันกล่าวพร้อมกับที่พยายามขับเคลื่อนอำนาจพลังต่างๆภายในร่างกายทว่าไม่สามารถทำได้ ไม่นานพวกเขาเหล่านั้นก็ก้าวเดินมาถึงประตูหน้าของวังปีศาจเก้าสวรรค์ทันทีนั้นเหล่าโครงกระดูกสีดำที่ยืนเรียงแถวก็พลันแปรสภาพกลายเป็นควันดำพวยพุ่งเข้าสู่ด้านใน มังกรปีศาจสองหัวทั้งเก้าตัวที่ประตูหน้าพลันนิ่งสงบราวกับว่ามันได้หลับไหลลงอีกครา ทั้งหมดเงียบงันลงในฉับพลันจนทุกคนล้วนได้ยินเสียงเต้นระรัวของหัวใจตนเองร่างกายสัมผัสกระทบกับสายลมเย็นแผ่วเบาซึ่งมันให้ความรู้สึกหนาวเหน็บไปจนถึงไขสันหลังและข้อกระดูก ชวนขนุกพิกลด้วยบรรยากาศที่พบ มังกรน้ำแข็งปรากฏตัวที่ห่างไกลจากวังปีศาจเก้าสวรรค์และตอนนี้ยังคงลอยตัวอยู่บนท้องฟ้า สามารถเห็นพื้นที่ตั้งตำแหน่งของวังปีศาจเก้าสวรรค์ได้จากทิศทางไกลๆอย่าไป มังกรน้ำแข็งมาถึงทางเข้าแดนมหาเทพต้องห้ามก็เห็นกลุ่มคนที่อยู่บนเข็มทิศพลันตะโกนลั่นก่อนจะบินไปขวางหน้า กลุ่มคนเหล่านั้นนำโดยผู้นำวิหารเทพสบีจาดเมื่อพวกเขาเห็นก็ทราบได้ว่าชายหนุ่มคนนี้คือมังกรน้ำแข็งแม้จะมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ที่ดูหนุ่มแน่นขึ้นมาก แต่เพราะเคยสัมผัสกลิ่นไอเช่นนี้มาก่อนในครั้งที่ตกเป็นทาสของเทพแห่งความมั่งคั่งจึงทราบได้ทันที แต่กระนั้นแล้วก็ยังมีท่าทีระวังตัวต่อมังกรน้ำแข็ง เหตุใดพวกเราจึงเข้าไปที่นั่นไม่ได้ ผู้นำวิหารเทพสยบปีศาจกล่าวถามพร้อมตั้งท่าเตรียมพร้อมรับมือหากว่าฝ่ายตรงข้ามมีท่าที่ไม่เป็นมิตร วังปีศาจเก้าสวรรค์ถูกอัญเชิญ เป็นเฉินเซี่ยงที่ได้ผสานเหรียญตราปั่นป่วนแรกเริ่ม มังกรน้ำแข็งกล่าวด้วยสีหน้าอันจริงจังอย่างที่สุด ผู้นำวิหารเทพสยบปีศาจและพวกพ้องถึงกับเงียบลงทันทีเมื่อได้ยินอึดใจต่อมาก็เริ่มส่งเสียงอุทานส่วนฮังเจียนเทียนที่ยืนข้างๆก็สบถลั่นเด็กเวรนั่นก่อเรื่องอีกแล้วข้าอุตส่าห์ย้ำเตือนพร่ำสอนเสมอมาว่าอย่าทำเรื่องโง่ๆแต่กลับหาได้ฟังคำข้าไม่มันน่านักเชียว มังกรน้ำแข็ง ท่านได้เห็นวังปีศาจเก้าสวรรค์หรือไม่ แล้วนี่ท่านเป็นอิสระจากเทพแห่งความมั่งคั่งแล้วหรือ เขาถามต่อหลังจากที่สบถ มังกรน้ำแข็งพยักหน้าความทรงจำครั้งอดีตของข้าฟื้นคืนแล้วอำนาจพลังก็กลับคืนมาได้แล้วสามส่วนพวกเจ้าสามารถมองดูวังปีศาจเก้าสวรรค์จากที่ไกลๆแต่ไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้เพราะนั่นคือสิ่งที่เฉินเซี่ยงฝากฝังให้ข้ามาจัดการ หวังจิงชื่อถอนหายใจแผ่วเบาหากพวกเรามาถึงเร็วกว่านี้แน่นอนว่าเขาย่อมไม่ถูกบีบคั้นให้อัญเชิญวังปีศาจเก้าสวรรค์ออกมา ที่ด้านข้างของนางมีชายวัยกลางคนหน้าตาคมสันร่วมมากับกลุ่มคณะหนวดเคราผมเผ้ายาวรกรุงรังสวมใส่เสื้อผ้าที่ขาดห้อยรุ่งริ่งผิดไปจากหน้าตาถนัดทว่าร่างกายปลดปล่อยเผยแผ่ปราณดาบสังหารที่รุนแรง ดีมาก ข้าชักจะอยากเห็นวังปีศาจเก้าสวรรค์แล้วสิไปกันได้หรือยังล่ะ ชายวัยกลางคนผู้นี้กล่าวขึ้นพลางเตรียมที่จะพุ่งทะยานเหาะไปแต่ทว่าหวังจิงชื่อฉุดแขนเขาเอาไว้เสียก่อน ท่านพ่อ ท่านเพิ่งจะได้ออกมาจากแดนเทพจองจำคงไม่อยากติดอยู่ในที่นั่นอีกใช่ไหม หวังจิงชื่อกล่าวด้วยอารมณ์ไม่พอใจเท่าไรนัก แท้จริงแล้วเขาคือเทพแห่งดาบบิดาแห่งหวังจิงชื่อ จู่เจ้ากล่าวขึ้นว่าพวกเราน่าจะติดต่อกับเทพแห่งการลงทัณฑ์เพื่อหารือก่อน ก่อนหน้าจู่เจ้าและจู่หมิงรวมถึงภรรยาของพวกเขาทั้งสี่หายตัวไปแต่ครั้งนี้พวกเขากลับมาพร้อมกับความแข็งแกร่งที่มีมากขึ้น อีกทั้งฝ่ายพวกเขายังได้ตัวเทพแห่งดาบที่หนีออกจากแดนเทพจองจำทำให้กลุ่มของพวกเขาแข็งแกร่งอย่างมากจนไม่กลัวต่อฝ่ายของจักรพรรดิปีศาจนรก มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฟงหยูเจียปรากฏตัวและนางมาพร้อมกับฉีเหลียน เฉินเซี่ยงอัญเชิญวังปีศาจเก้าสวรรค์ผู้นำวิหารเทพสยบปีศาจทราบว่าฟงหยูเจียกับเฉินเซี่ยงเป็นพวกพ้องกันอีกทั้งในครั้งที่ฟงหยูเจียขัดแย้งกับเทพเม็ดยาก็ได้หนีไปอาศัยอยู่ในวิหารเทพสยบปีศาจ นางถอนหายใจกันแล้วเชียว ถึงว่าข้ามีสัมผัสสังหรณ์อันแปลกประหลาดบางอย่าง ชีเหลียนแสดงสีหน้ากังวลนางและเฉินเซี่ยงมีความสัมพันธ์ต่างไปจากคนอื่นๆเมื่อได้ยินเรื่องวังปีศาจเก้าสวรรค์นางก็รู้สึกเป็นห่วงในตัวเฉินเซี่ยงอย่างที่สุด ข้าจะเข้าไปที่นั่น นางกล่าวระหว่างที่คนอื่นเงียบงันลงทว่ามันเป็นการตัดสินใจที่สิ้นคิด ไม่ดีฟงหยูเจียกล่าวค้านขึ้นเจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเขาให้มาก เพราะแน่นอนว่าการอัญเชิญวังปีศาจเก้าสวรรค์มานั้นจะทำให้เขาได้รับบางสิ่งอย่าง มังกรน้ำแข็งกล่าวขึ้นว่าก่อนที่เขาจะตัดสินใจทำเช่นนั้นครั้งหนึ่งเขาได้ใช้เหรียญตราเหล่านั้นข่มขู่พวกของเทพแห่งความมั่งคั่งจะนอนหนีเตลิดไป แต่ภายหลังที่พวกมันไปตั้งหลักและร่วมกลุ่มกับจักรพรรดิปีศาจนรกพวกมันก็ออกตามล่าพวกเราและยังได้บอกว่าเฉินเซี่ยงจะไม่มีทางอัญเชิญวังปีศาจเก้าสวรรค์ออกมาได้ เนื่องจากว่าเขาไม่มีกระดูกเทพเจ้าเก้าราชันแดนสวรรค์และในท้ายที่สุดพวกมันก็ได้กดดันหนักจนเฉินเซี่ยงไม่มีทางเลือกนอกจากจะทำเช่นนั้น และเขาก็อัญเชิญวังปีศาจเก้าสวรรค์ออกมาได้สำเร็จฟงหยูเจียกล่าวว่าเพราะเขาได้ครอบครองกระดูกเทพเจ้า เดิมทีแล้วเก้าราชันได้กลั่นมัน2ชิ้นหนึ่งสำหรับข้าและอีกหนึ่งสำหรับเสี่ยวจิ่วแต่ด้วยการที่นางมีปัญหาเก้าราชันจึงได้ตัดสินใจปิดผนึกกระดูกเทพเจ้าในตำหนักของพวกเขาใต้แก่นพิภพในแดนสวรรค์และเขาบังเอิญเข้าไปยังที่นั่นพอดี จึงทำให้ได้รับกระดูกเทพเจ้ามา ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองมังกรน้ำแข็งกล่าวพร้อมพยักหน้าดูเหมือนว่าเก้าราชันแดนสวรรค์จะมีโชคชะตาเกี่ยวข้องกับเขาอย่างแท้จริงจึงทำให้เขาจะต้องแบกรับเรื่องต่างๆสินะส่วนเรื่องวังปีศาจเก้าสวรรค์ภายในนั้นเต็มไปด้วยความน่าหวาดกลัวจริงๆผู้นำวิหารเทพสยบปีศาจกล่าวตอนนี้คงทำได้เพียงกลับไปเพื่อเตรียมความพร้อมต่อผลของแดนเทพจองจำที่มีกลุ่มบุคคลอันตรายออกมาจากที่แน่นอนจะดีกว่าหากว่าพวกเราเข้าไปวังปีศาจเก้าสวรรค์แล้วใครจะรอจัดการเรื่องบุคคลอันตรายเหล่านั้น เทพแห่งดาบกล่าวตะโกนราวกับคนคลั่งข้าจะไปวังปีศาจเก้าสวรรค์อย่าขวางข้าโวยยอยัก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  ไม่ได้ ข้าจะไม่ให้ท่านพ่อไปไหนทั้งสิ้นใครจะคอยปกป้องข้าจากศัตรูที่มาจากแดนเทพจองจำ หวังจิงชื่อกล่าว หลังจากที่เทพแห่งดาบได้ยินก็ดูจะสงบลงงั้นข้าไม่ไปแล้วก็ได้ เทพสยบปีศาจอ่อนแอเกินไปคงจะปกป้องเจ้าไม่ได้จริงๆนั่นแหละ ผู้นำวิหารเทพสยบเค้นเสียงต่ำในลำคอหึ งั้นเจ้าก็รีบไสหัวไปวังปีศาจเก้าสวรรค์เลยสิ ชีเหลียนที่ตอนนี้ดูจะมีความกังวลอย่างยิ่ง นางจ้องมองไกลออกไปจากตำแหน่งที่อยู่ในทางเข้าแดนมหาเทพต้องห้ามพลางถอนหายใจจากนั้นนางและฟงหยูเจียก็จากไป ข้าได้ทราบมาจากเฉินเซี่ยงว่ามังกันครามก็อยู่ในแดนเทพจองจำแล้วตอนนี้สถานการณ์ที่นั่นเป็นอย่างไรบ้าง มังกรน้ำแข็งกล่าวถามเรื่องราวของมังกันครามเนื่องจากเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้มังกันครามต้องติดอยู่ในแดนเทพจองจำจนเกิดความรู้สึกผิด มังกรครามสบายดีแถมมันยังแข็งแกร่งมาก มันน่าจะเป็นเหมือนข้าที่เป็นกลุ่มแรกซึ่งหลุดหนีออกจากมิติของแดนเทพจองจำมาได้ หลังจากนั้นคงมีอีกหลายคนที่หลุดออกมาได้เทพแห่งดาบกล่าว มังกรน้ำแข็งพยักหน้าก่อนที่จะตัดสินใจไปยังชุมนุมวิหารเทพเพราะที่นั่นมีทางเข้าสู่แดนเทพจองจำเทพสยบปีศาจมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น มีคนบอกข้าว่าห้ามเข้าใกล้ที่นี่เพราะจะมีบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ชายชราชุดขาวล้วนปรากฏตัวขึ้นพร้อมกล่าวถามไปยังผู้นำวิหารเทพสยบปีศาจแท้จริงแล้วเขาคือชายชราที่อยู่ในวิหารเทพสูงสุดและเป็นผู้ที่ส่งตัวเฉินเซี่ยงออกมาจากที่นั่น ผู้นำวิหารเทพสยบปีศาจเมื่อได้เห็นชายชราชุดขาวก็แสดงท่าทียำเกรงส่วนเทพแห่งดาบกลับหัวเราะแค่นๆอย่างอึดอัดเนื่องจากชายชราผู้นี้ให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งจนรู้ว่าตนไม่สามารถเอาชนะชายผู้นี้ได้ แม้ว่าชายชราจะไม่เผยกลิ่นอายใดๆแต่ก็ไม่มีใครกล้าจะละเลยหรือมองข้าม วังปีศาจเก้าสวรรค์ปรากฏเฉินเซี่ยงเป็นผู้อัญเชิญเทพสยบปีศาจกล่าว หลังจากที่ชายชราชุดขาวได้ยินก็ถอนหายใจยาวแวบเดียวร่างนั้นก็หายลับไปต่อหน้าต่อตาของทุกคนโดยที่ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาสักคำ ท่านอาจารย์ชายชราคนนั้นเป็นใครกัน หวังจิงชื่อกล่าวถามอย่างสงสัย เขาเป็นอาวุโสจากวิหารเทพสูงสุดผู้นำวิหารเทพสยบปีศาจกล่าวพวกเราไปกันเถอะต้องรีบไปบอกให้เทพแห่งการลงทันให้ทราบเรื่องนี้โดยเร็วและให้เขาประกาศในชุมนุมวิหารเทพเพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้ามายังแดนมหาเทพต้องห้ามและต้องรีบปิดผนึกทางเข้าโดยเร็วเพราะแน่นอนว่าจะต้องมีกลุ่มที่บ้าบิ่นแห่แหนกันไปที่วังปีศาจเก้าสวรรค์ หลังจากที่เฉินเซี่ยงเข้าสู่วังปีศาจเก้าสวรรค์ในที่สุดเขาก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นอิสระไร้ซึ่งการควบคุมใดๆจึงรีบหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับกลุ่มของจักรพรรดิปีศาจนรก จักรพรรดิปีศาจนรกและพวกของมันที่ติดตามหลังของเฉินเซี่ยงกลับไม่ได้คิดจะตามล่าเขาในทันทีเพียงมองสังเกตไปรอบบริเวณเพื่อพยายามหาทางออกจากที่นี่แต่แล้วเมื่อพยายามย้อนกลับเส้นทางประตูหน้าก็พบอำนาจพลังที่ผลักตัวพวกมันกลับเข้ามา ตามหามัน เพราะมันอาจจะทราบทางออกไปจากที่นี่จักรพรรดิปีศาจนรกกล่าวขึ้นยามนี้พวกมันอยู่ที่ลานกว้างตำแหน่งที่เฉินเซี่ยงบินหายไปเมื่อครู่ก่อน นี่เราเข้ามาสู่วังปีศาจเก้าสวรรค์ เสวียอีกล่าวถามไปยังเฉินเซี่ยง ข้ามีแผนที่ของที่นี่ปรากฏในจิตใต้สำนึกที่พยายามชี้นำให้ข้าไปหาบางสิ่งอยู่เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพร้อมกับที่ตอนนี้เขามองเห็นแสงสลัวสีฟ้าที่ปรากฏตามเส้นทางมันเป็นรูปแบบจิตวิญญาณที่อัดแน่นไปด้วยอักขระโบราณ เดินไปตามเส้นทางนี้ก็น่าจะปลอดภัยละมั้งที่วังปีศาจเก้าสวรรค์มีสิ่งใดซ่อนอยู่พวกเราจะต้องหาคำตอบให้ได้เสวียอีกล่าวขึ้นเนื่องจากตอนนี้นางทราบแล้วว่าเฉินเซี่ยงมีแผนที่ของวังปีศาจเก้าสวรรค์ จึงมีความโล่งใจอีกทั้งยังกระสันที่จะทราบเรื่องราวของที่นี่อย่างยิ่ง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ